สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Rise of Apollo นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะพกทุนมาที่ 7,100 บาทนะคะ เราจะไปเบทที่ 30 นะคะ เราจะซื้อฟิวเจอร์ไป 2,250 บาทนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะได้หมุนไปกี่รอบนะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 16 รอบค่ะทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ มานะคะ รอบแรกนะคะ ได้มา 27 บาทนะคะ คูณ 6 มาไหม โอ้โห เสียดายนะคะ คูณ 6 ไม่มานะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนฟรีอีก 13 รอบ ได้มาอีก 90 บาทค่ะ มาอีกไหม มาอีก 108 บาทนะคะ ได้ไปทั้งหมด 198 บาทค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ เหลืออีก 11 รอบนะคะ ได้มาอีก 4 บาท เราลงทุนไป 2,000 บาทนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะ ได้มา 500 วายมาค่ะทุกคน แตกไป 54 บาทนะ มาอีก 1 ตัว ได้ไหม ได้ไปอีก 216 บาท เหลือหมุนอีก 11 รอบนะคะ รอบนี้นะคะ ได้มา 598 บาทเลยนะ ได้มาอีก 27 บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 36 บาท เหลือหมุนอีก 9 รอบค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้มา 900 เกือบ 1,000 และ ได้มาอีก 18 บาทค่ะ คูณ 9 มาไหม โอ้ เสียดายนะคะ คูณ 9 ไม่มา มาแล้วนะคะ ได้มา 36 บาท คูณ 6 มาไหม ได้ไป 288 บาทนั่นเองนะ ได้ไปทั้งหมด 288 บาทค่ะ เหลืออีก 6 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 180 บาท มา เคมาเต็มจอเลยนะคะ ได้ไป 3,240 บาทนะคะ โห รอบนี้นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะคะทุกคนค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นกำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายคลิปอีกทีเนาะว่าเราได้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ 800 900 1,000 แล้ว ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลเมกะแล้วนะคะ 1,200 1,300 1,400 ค่ะทุกคน 1,500 1,600 ได้เป็นเงินรางวัล super mega นะคะ ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไป 4,567 บาทเลยนะคะ ไปต่อค่ะ ได้มาอีก 54 บาท แล้วก็มาอีก 27 บาท เหลือหมุนอีก 4 รอบ ได้มาอีก 9 บาทค่ะ อีก 3 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 144 บาท ไปค่ะ 2 รอบสุดท้ายแล้วนะคะ มาอีก 45 บาท เหลือ 1 รอบ รอบสุดท้ายค่ะ ได้คำอวยพรของวายมาตอนสุดท้าย วายมา 3 ตัวนะคะ แตกไหม แตกไป 265 บาท มาอีกไหมคะ คูณ 6 มานะคะ ได้ไป 54 บาท คูณ 9 ยังไง คูณ 9 มานะคะ ได้ไป 81 บาทค่ะ คูณ 12 โอ้โห คูณ 12 ไม่มานะคะ เราได้ไป 400 บาทเนาะ รอบนี้นะคะ เราได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด 6,556 บาทนะ เท่ากับเราได้กำไรมาประมาณ 4,000 กว่าบาทเลยนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็วันนี้นะคะ อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ